เนี่ย พวกไอเนี่ยหน่วยสวัสดมันจะใช้
เมียสั่ง
MP5 ไว้กบ เดี๋ยวดู MP5
ลูกลังเกิดเลย
สว่างนะ
แตกไอ้สัตว์ <laughs>
ผีแตกอ่ะ
บอกแล้วหน่วยสวัสดอุ้ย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 
อุ้ย
แตกไอ้สัส
ตายขอโลอันนึงดิตาย
ไอ้ไต่แตก
เกือบตายวันดาว
ก็ไม่ออกนะไอ้สัตว์
กูไปล่ำมันแล้ว เฮ้ยช่วยกูยิงหน่อยดิเมฆ
มันอยู่ไหนล่ะเพื่อน
มันตายแล้ว
เดี๋ยวแล้วขึ้นเร็ว
ขึ้นเลส
เร็วแล้ว
มันจะขึ้นมาชาร์จกูเนี่ย ตาย ตัวชาร์จกูตาย
นะผมไม่ไงพี่
แตกหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยว
นี่คนนี้พระเจ้า
มันเดฟแล้วมั้ง
ไม่มี
ยังอยู่
อุ้ยสองตัวสองตัว แตกหนึ่ง
ตรงไหน
อยู่วะ
แตกสองแตกหมด
เนี่ยมันอยู่
มันตายแล้ว
สวย
ตายปะ มัน
ไม่ตาย
ติ๊กแตกไอ้สัตว์ แตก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  แตกหนึ่ง โอ้ แตกสอง
แตกสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งทิ้งของ ทิ้งของยิงกู แดงสองตาย
ไม่มีของ
ตายหนึ่ง ตายสอง ตาย
ตายแล้ว
ตาย ตายแล้ว
ของ
สวย
นี่เหลือ26
แตก ตาย เหลือกูเนี่ย แตกหนึ่ง ตาย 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 ตายบอก20แตกหนึ่งแตก
ใช่ไม่ใช่คนที่วิ่งมาจากสามทีอ่ะ
ตาย
ฮัลโหลเผาซอมบี้ตอนนี้แล้ว
แตกหนึ่งวันดาว อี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  โอ้พี่เนมรีบ ตาย
ใช่
อีพีดีแตกหนึ่ง อีพีดีแตกสองอีพีดีแตกสอง แตกหนึ่ง แตก แตกหนึ่ง